ตั๋วนะคะ ที่โอนไป 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ถามน้องว่าพอไหมน้องก็บอกว่าได้ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ แล้วก็มีนา8 มีนาเราก็นัดกันถ่าย MV นู่นนี่นั่น ทีนี้เพลงเสร็จแล้วหนูก็ส่งให้น้องนะคะ หลังจากสักพักหนึ่งหนูก็บอกว่าเนี่ยเสียงเก้าพี่ชอบมากเลย ขอบคุณมากๆนู่นนี่นั่น แล้วก็หนูบอกว่าค่ายเพลงพี่เสร็จแล้วนะเผื่อน้องสนใจ คือบอกเก้าว่าตอนนี้หนูทำค่ายเพลงแล้วค่ายเพลงหนูเสร็จแล้วเผื่อเก้าสนใจอยากมาเป็นนักร้องหนูก็เสนอไป และน้องก็บอกว่าเดี๋ยวถามพี่ๆพ่อๆวงๆก่อนนะครับ หนูก็บอกว่าจ้าแต่เหมือนน้อง ต่อหนูก็บอกว่าต่อให้น้องไม่ได้อยู่ในค่ายพี่เนี่ย น้องก็ไปได้ไกลอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นแชทที่หนูพิมพ์ไปนะคะ และทีนี้เราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเพลง เพราะช่วงนั้นเนี่ยเพลงในกระแสดีมาก แล้วก็ปรึกษากันเรื่องงานรีวิวนะคะ น้องก็ปรึกษากัน ก็เสนอราคาให้น้องไปว่าน้องควรราคานั้นราคานี้ ก็คุยกันเรื่องของรีวิว แล้วก็คุยกันเรื่องชุดวันถ่าย MV นะคะ เดี๋ยวหนูหาแชทนี้ไม่เจอ ประเด็นตอนนี้คือหาแชทที่ว่า ที่พอโทรมาไม่เจอ แป๊บนะคะทุกคน ใครไม่อินหรือว่าไม่เชื่อหรือว่าไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าวันนี้ได้ออกมาพูดฝั่งของตัวเองแล้ว ก็เดี๋ยวอยากให้ดูข้อเท็จจริงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก่อนหน้านั้นที่หนูเงียบเนี่ยก็คือว่า หนูไม่ได้เงียบหายไปเป็นเดือนนะคะ เพลงดังปุ๊บเนี่ยเราก็ออกรายการทีวีมาด้วยกันตลอดจนกระทั่งเพลงดังได้100 ล้านวิว คือหนูไม่ได้เงียบหายขนาดนั้น เราเจอกันในรายการทีวีตลอด จนกระทั่งเพลง100 ล้านวิวนะคะ หนูก็เลยพ่อก็เลยโทรมา เรื่องก็เลยเกิดขึ้น แป๊บนึงนะอ่ะเจอแล้วโอเค ทีนี้เนี่ยค่ะ พอหนูวางสายคุณพ่อเสร็จนะคะ หนูก็บอกว่า หนูส่งแชทไปหาน้องว่า ถ้าพ่อน้องว่างแล้วให้โทรกลับมาหาพี่ได้เลยนะคะ พี่จะโอนค่าตัวให้น้องเพิ่มนะ เป็นน้ำใจจากทางพี่ที่เพลงได้100 ล้านวิว ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีดกับเพลงนี้ ประเด็นเรื่องการขอบคุณที่น้องออกมาพูดว่า หนูไม่เคยขอบคุณอ่ะ อันนี้ไม่จริงนะคะ จริง ๆ ขอบคุณตั้งแต่วันอัดเสียงด้วยซ้ำขอบคุณตั้งแต่อัดเสียง ขอบคุณวันถ่าย MV วันที่เราไปกินน้ำชาด้วยกัน หนูก็ขอบคุณมาตลอด ไม่รู้ทำไมว่าน้องถึงออกมาบอกว่าหนูไม่เคยขอบคุณ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ไปออกรายการทีวีต่างๆ ก็จะขอบคุณตลอดนะคะ นี่หนูก็บอกว่าโอนเพลงได้100 ล้านวิวแล้วขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีดกับเพลงนี้ พี่ไม่รู้ว่าทำไมน้องไม่ค่อยอ่านแชทพี่ขอให้น้องรู้ว่าหนูยังเหมือนเดิมเสมอ และทีนี้หนูโทรหาน้องน้องไม่รับ หนูก็เลยโอนตังไปให้20,000แล้วบอกว่าเป็นน้ำใจจากทางพี่นะครับ แล้วน้องบอกว่า พี่เดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับหนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมาน้องบอกว่าอยากรู้แค่นั้นไงครับอยากรู้แค่นั้นนี่คืออยากรู้ในเรื่องของ 30-70% นะคะเผื่อใครสงสัยเนาะ หนูก็บอกว่าพี่ต้องขอโทษที่ตอนถ่ายทำเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าที่พักค่าชุดให้พี่ผิดเองที่คิดไม่ถึงและน้องบอกว่าพี่สบายใจได้เลยผมคุยกับพ่อเองครับเดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับไอ้คำว่าที่น้องบอกว่าเดี๋ยวผมคุยกับพ่อเองครับเนี่ยหนูคิดไปเองหรือเปล่าว่าน้องเนี่ยอาจจะมีปัญหากับพ่อในเรื่องนี้คือตอนที่พ่อโทรมาหนูไม่รู้ว่าน้องพ่อได้บอกน้องไหมเนาะ นี่ค่ะ และน้องบอกว่าเดี๋ยวผมโอนกลับผมไม่สบายใจที่จะรับเงินพี่หนูก็บอกว่าพี่ก็ไม่คิดว่าทุกอย่างจะมาไกลขนาดนี้วันนี้พ่อน้องบอกว่าพี่ไม่สนใจน้องเลยพี่ยอมรับว่าพี่รู้สึกแย่มากๆและทีนี้น้องหนูบอกว่าไม่ต้องโอนกลับนะเพราะมันเป็นน้ำใจจากพี่น้องบอกว่าส่งเลขบัญชีมาทีหนูบอกว่าก้าวจำไว้มีอะไรทักหาพี่ได้เสมอน้องบอกว่าครับผมสบายใจแล้วครับพอน้องบอกว่าผมสบายใจแล้วครับเนี่ยตอนนั้นเราโล่งมากเพราะเรานึกว่าน้องเนี่ยสบายใจจริงๆนะคะและหนูบอกว่าพี่ยังเป็น FC น้องเหมือนเดิมและก้าวบอกว่าแต่ถ้าพี่ไม่รับกลับเนี่ยผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันหนูบอกว่าไม่พือก็ไม่เป็นไรหลับไว้นะน้องพี่ก็ตัวตีคิดไม่ตึงเรื่องที่พักการแสดงพี่คิดน้อยไปจริงๆพี่ไม่เคยลืมว่าก้าวมีส่วนรวมทำให้เพลงนี้มีคนฟังมาขนาดนี้ก้าวบอกว่า ไม่พือครับพี่ ผมต้องการอยากให้พี่กลับจริงๆครับเพื่อความสบายใจของผมผมรับตังค์พี่ไว้ไม่ได้หนูบอกว่าน้องเก็บไว้นะน้องบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้บัญชีผมจะพยายามหาทางคืนไปนะครับ แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากถ้าน้องคืนพี่ก็ไม่สบายใจไปอีกนานพี่แรงจากใจเลยพี่คิดมากจนนอนไม่หลับและน้องก็โอนกลับมาทีนี้พอน้องโอนกลับมาเนี่ยหนูก็คุยกันต่อว่าพี่เห็นพ่อส่งข้อความมาพี่ไม่ทันอ่านเห็นลบไปมีอะไรหรือเปล่าคือพ่อเนี่ยส่งข้อความมาอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้อะไรหนูอ่านไม่ทันแล้วพ่อก็ลบข้อความนั้นไปนะคะ ถ้าหน้าตาดูไม่ได้ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าเครียดจริงๆเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะๆดีขึ้นเยอะแล้วทีหนูก็ทักหาน้องตลอดว่าน้องก้าวครับถ้าว่างอยากชวนน้องมาร่วมคอนเสิร์ตกับพี่น้องบอกได้นะถ้างานไหนเจ้าภาพไม่จ้างพี่ค่อยแบ่งให้เองคนดราม่าเยอะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงร่วมกันพี่ไม่อยากเป็นข่าวเสียอีกอย่างถ้าเราได้ภาพเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันเราอาจจะขายงานคู่กันก็ได้นั่นเป็นความคิดของหนูตอนนั้นนะคะแล้วเมื่อวันที่30พฤษภาคมหนูก็ส่งต่อไปว่าน้องพี่จะติดต่องานถ้าไม่รับบอกพี่นะเขาอยากเจ้าภาพอยากได้ทั้งหมดถ้าติดปัญหาตรงไหนคุยกับพี่ตรงๆได้พี่เห็นน้องไม่ตอบแชทพี่ไม่สบายใจเลย แล้วหนูก็ทักไปมาอีกว่าพี่จะติดต่องานนะน้องและน้องก็ให้เบอร์ผู้จัดการน้องมาและหนูบอกว่าคุยกันเสร็จแล้วตอนนั้นก็คุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็เรื่องล่าสุดพอเกิดขึ้นเนี่ยหนูก็เลยทักหาน้องว่าก้าวพี่รอน้องตอบนะคะเราจะได้เคลียร์กันหรือว่าไม่สะดวกให้ทางผู้ใหญ่โทรมาได้เลยปัญหาจะได้เคลียร์แชทก็จบตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็มาเสนอว่าทำไมถึงไม่ไปเคลียร์กันข้างหลังทำไมไม่ติดต่อน้องไปคือจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยให้น้องเนี่ยให้ผู้ใหญ่เนี่ยโทรติดต่อทางฝั่งน้องแล้วแต่ว่าทางฝั่งน้องเนี่ยก็ไม่โอเคที่จะเคลียร์แล้วก็ไม่ได้นัดเจอจนน้องเนี่ยออกมาแถลงข่าวในที่สุดนะคะแล้วก็ตอนนี้คือคนด่าหนูเยอะมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่คนที่เข้าใจก็พอ เนาะตอนนี้ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ยไม่มีนะประเด็น 70-30 ก็คุยไปแล้วว่ามันไม่ได้เป็นสัญญาใจแต่มันเป็นข้อเสนอที่เรายื่นให้แล้วก็เรื่องค่าตัว 3,000 บาทที่น้องบอกว่าหนูจะให้น้องไปคอนเสิร์ตในราคา 3,000 บาทไม่มีอยู่จริงเพราะว่า 3,000 บาทเป็นข้อเสนอที่บอกไว้ว่าถ้าน้องมาอยู่ค่ายหนูถึงจะได้ 3,000 บาทนะคะถ้าน้องอยู่กรุงเทพอย่างที่บอกว่าลงใต้ 3,000 อ่ะเป็นหนูหนูก็ไม่มาเพราะมันน้อยไปเนาะทีนี้เรื่องที่บอกว่าหนูเปิดประเด็นให้คนด่าพ่อหนูบอกไปแล้วว่าหนูไม่ได้เป็นคนเปิดนะคะเพจนั้นเป็นคนเปิดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกทุกคนคือ เพจนั้นเนี่ยออกมาคอมเมนต์ว่าคนเนี้ยคือเป็นคนให้ข่าวเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้คนเนี้ยคนในรูปเนี้ยก็คือแม่ของน้องนะคะแต่ไม่รู้ว่าแม่ของน้องจริงหรือเปล่าแต่เพจเนี้ยออกมาบอกว่าแม่ของน้องเนี่ยเป็นคนให้ข่าวก็คือบอกว่าแม่บอกว่าใครจะกลับคำยังไงก็ได้ความจริงก็คือความจริงแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นแชทที่แม่เนี่ยโทรหาเพจนี้นะคะเพื่อให้เพจเนี้ยเป็นสื่อในการออกมาโพสต์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วหนูไม่ใช่เป็นคนเริ่มทางน้องนี่แหละทางผู้ใหญ่น้องไม่ใช่น้องหรอกหนูรู้ว่าเรื่องนี้เกิดจากผู้ใหญ่ของน้องเนี่ยผู้ใหญ่ของน้องเนี่ยเป็นคนเริ่มพอเริ่มปุ๊บคนมาด่าหนูด่าแม่หนูหนูก็เลยออกมาปกป้องตัวเองและทำให้คนเนี่ยกลับไปด่าพ่อของน้องก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอบอกคนที่กำลังด่าว่าจริงๆถ้าจะด่าอะไรเนี่ยด่าเป็นรายคนนะคะไม่ต้องไปด่าคุณพ่อคุณแม่ของใครทั้งนั้นอ่ะต่อนะคะเรื่องของคำขอบคุณก็บอกไปแล้วว่าไม่เคยมีสักครั้งที่ไม่ขอบคุณคือขอบคุณน้องตลอดมาแล้วก็เรื่องเอกสารที่น้องส่งมาแล้วน้องบอกว่าหนูทำเมินหนูจะบอกว่าหนูไม่เคยได้รับเอกสารที่น้องส่งมาเลยแล้วเอกสารที่ส่งมาคือเอกสารเกี่ยวกับอะไรตอนนั้นหนูอยู่บ้านหลังเก่าคือมีแม่มีหนูแล้วก็มีลิลลี่เรายังไม่มีแม่บ้านน้องส่งเอกสารมาแม่ไม่ได้รับพี่ไม่ได้รับลิลลี่ไม่ได้รับแล้วใครเป็นคนรับเอกสารถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้น้องชี้แจงแจ้งชื่อมาว่าผู้รับเอกสารคือใครแล้วก็อยากให้น้องออกมาพูดว่าเอกสารที่น้องส่งมาเนี่ยเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรนะคะพี่จะได้รู้ว่าที่น้องส่งเอกสารมาเนี่ยเพื่ออะไรแต่น้องส่งมาหลังเพลงออกนะคะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอกสารเกี่ยวกับอะไรเนาะทีนี้เรื่องที่พ่อน้องโทรมาอันนี้หนูก็เคลียร์แล้วนะคะว่ามันเริ่มต้นจากประเด็น 70-30 ก็จบไปนะคะที่พ่อน้องออกมาพูดแล้วก็พ่อน้องเนี่ยไม่ได้มีการสอนอะไรนะคะเราคุยกันถึงเรื่องผลประโยชน์จริงๆวันนั้นทีนี้ประเด็นเรื่องค่าตัว500บาทนะคะนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่งประเด็น500บาทเนี่ยน้องเก้าเนี่ยท้าให้หนูสาบานหนูก็สาบานตรงนี้เลยสาบานให้ชิบหายสาบานให้ตายเลยค่ะนี่ก็ลูกหลานกูม่อโนราสาบานทุกคนเลยว่าถ้ารายการไหนได้ 10,000 บาทเนี่ยคือออกรายการทีวีเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทนะคะตอนนั้นเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงกันมากถ้ารายการไหนได้ 10,000 บาท เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่500 บาท หนูไม่เคยให้น้อง500 บาท ถ้ารายการนั้นให้เรามา 10,000แต่ถามว่า500 บาทมีจริงไหมมีจริงค่ะ แต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย นะคะ ได้น้อย ให้น้อย ได้มากก็ให้มาก นะคะ แล้วถามว่าทำไมไปออกรายการทีวีถึงได้น้อย เรื่องนี้รายการทีวีไม่ผิดนะคะ เพราะว่ารายการทีวีเนี่ยคือสื่อที่จะทำให้เราทั้งคู่เนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น วันนั้นที่สื่อติดต่อไปเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยต่างยินยอมไปโดยที่เราอ่ะไม่ได้ถามราคา เราไม่ได้คุยเรทราคา เพราะว่าแค่สื่อหรือว่าทีวีเนี่ย ไม่ต้องสาบานโชว์หลักฐานเลย คือมันโชว์หลักฐาน500นี่ไม่ได้ไงคะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรายการเสร็จเนี่ยเราจะแบ่งเงินกันก่อนแยกย้ายนะคะ คือ500 บาทเนี่ยไม่มีอยู่จริงอ่ะเดี๋ยวหนูมีหลักฐาน2รายการที่หนูเคยโอนผ่านแชท เดี๋ยวหนู ให้ช่วยหานะคะ มีรายการหนึ่งที่ได้ 3,000 และหนูโอน 1,500 แล้วก็อีกรายการหนึ่งเนี่ยหนูก็โอน 1,500 ก็คือ2รายการนั้นอ่ะ 3,000 บาท นะคะ ก็เพราะฉะนั้นและรายการละ500 บาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะ ถ้าได้ 10,000 เนี่ยให้มากกว่านั้นแน่นอน ให้ตามสมเหตุสมผล จะบอกว่าการไปออกรายการทีวีแต่ละครั้งเนี่ยเราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไปเพื่อโปรโมท เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวบ้าง ซึ่งหนูก็ไม่เคยบังคับน้องว่าน้องต้องมานะ เพราะถ้าน้องไม่มาเนี่ยรายการไม่เอาพี่ หนูไม่เคยบังคับ และทุกครั้งที่เราแยกย้ายกันตอนที่เราไม่เคยมีปัญหาเนี่ยเรายังพูดดีกันอยู่เลย วันนั้นที่รับเงิน500 บาทหนูยังถามเลยว่าพอไหมเพราะว่ารายการให้มาน้อยมาก หนูขออนุญาตไม่ชี้แจงว่ารายการอะไรให้น้อยให้มาก เพราะว่ารายการทีวีไม่ผิดเขาคือสื่อที่ช่วยเราโปรโมทให้เรามีทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ขอเอ่ยแต่จะขออนุญาตชี้แจงว่า มีอยู่รายการหนึ่งนะคะ ที่หนูไปกับน้อง แล้วรายการเนี่ยส่งไลน์มาหาหนูว่า นี่นะคะ น้องเจนนี่รบกวนแบ่งค่าน้ำมันรถให้น้องก้าวนิดนึง พอดีน้องก้าวทักมาถาม แต่ตอนแรกน้องก้าวไม่ได้แจ้งว่าขอค่าน้ำมันด้วย นี่นะคะ ก็คือรายการเนี่ยดิวหนูกับลิลลี่เนี่ยแยกแล้วก็ไปดิวน้องก้าวเอง นะคะ เดี๋ยวแล้วน้องก้าวบอกน้องก้าวก็ทักมาว่า พี่มีค่าน้ำรถค่าน้ำรถว่ะพี่มีค่าน้ำมันรถไอ้ผมไหมแล้วหนูก็ไม่ถามอะไรมากหนูก็บอกว่าขอเลขบัญชีน้องน้องบอกเคครับ แล้วหนูก็บอกไปว่าพี่ไม่รู้เพราะว่ารายการเนี้ยเขาติดต่อน้องเองหนูก็เลยไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวน้องก้าวเพราะว่ารายการน่ะติดต่อน้องก้าวเอง ทีนี้พอรายการบอกว่าให้แบ่งให้หน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้คุยกับก้าวไว้ตั้งแต่ต้นหนูก็แบ่งให้ค่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยคือแบ่งก็คือแบ่งอะค่ะทุกคน ทีนี้น้องก็ส่งเลขบัญชีมา แล้วหนูก็บอกว่านึกว่าน้องคุยกับรายการแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ทีนี้น้องก็บอกว่าใช่ผมก็งงเขาบอกว่ารวมมากับพี่แล้ว แล้วหนูก็บอกว่าเพราะตอนที่พี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถ ด้วย เพราะตอนพี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถด้วย ของพี่พี่ขอไป 3,000 เขาให้มา 3,000 ของเก้ากี่บาทนะคะ รายการนี้ขออนุญาตชี้แจงว่าเท่าไหร่แต่ไม่ต้องรู้ว่ารายการไหนนะคะ ก็ได้มา 3,000 แล้วเก้าหนูถามว่าของเก้ากี่บาท น้องบอกว่าแป๊บนะ หนูบอกว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่แบ่งไป ทีนี้หนูก็บอกว่า แล้วแต่น้องก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีชื่อรายการอยู่ขออนุญาตปิดชื่อรายการนะคะ อันนี้อ่านตามความเป็นจริงดีกว่า ถ้าอันไหนไม่เป็นความจริงเนี่ย น้องอ่ะสามารถออกมาแถลงได้เลยนะคะ น้องบอกว่าแล้วแต่พี่เลยครับ หนูก็เลยบอกว่างั้นของวันนี้กับของพรุ่งนี้เอ้ยน้องทักมาอีกวันใช่ไหมเราบอกว่าของวันนี้กับของเมื่อวานที่รายการให้โอนแทนเนี่ยพี่ให้ไป 3,000 บาท นั่นแปลว่าคือหนูตีไปให้วันละ 1,500 บาท ก็คือวันแรกที่หนูได้มา 3,000 เนี่ยหนูก็แบ่งให้น้องไป 1,500 บาท แล้วทุกคนลองคิดดูว่าเนี่ยค่ะนี่คือสลิป 3,000 ที่โอนไป อันนี้คือ 2 รายการนะคะ 3,000 บาท แล้วรายการแรกเนี่ยได้มา 3,000 บาท แล้วก็รายการที่2เนี่ยก็ได้มาอีกยอดหนึ่งนะคะ ก็เลยแบ่งไปให้เนี่ย 1,500 บาท 2 วันรวมเป็น 3,000 บาท ซึ่งทุกคนลองคิดดูว่าหนูได้มาแค่ 3,000 เนี่ยหนูแบ่งให้น้องแล้ว 1,500 นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าได้มาเป็นหมื่นเนี่ยจะให้แค่ 500 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ และถ้าตอนนั้นเนี่ยที่หนูให้ไป 500 แล้วน้องก้าวบอกว่าน้องไม่โอเคเนี่ยทำไมน้องไม่บอกพี่ คือถ้าบอกแล้วพี่จะได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมถึงได้เท่านี้ แล้วน้องเนี่ยก็สามารถเช็คกับรายการได้เลยว่ารายการไหนให้มาเท่าไหร่ อันนี้น้องสามารถเช็คได้ว่าทำไมน้องถึงได้เท่านั้น ให้น้อยหนูพี่ก็แบ่งน้อย ให้มากพี่ก็แบ่งมาก แล้วก็ที่น้องก้าวบอกว่าน้องก้าวต้องเดินทางไปถ่ายรายการจากพัทลุงไปกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ใช่ความจริง เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว น้องอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันที่น้องตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาค่ายพี่ น้องก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าบางรายการที่พี่แบ่งให้500อ่ะคือพี่ก็ได้มาไม่เกิน 3,000อ่ะ พี่ก็เลยแบ่งให้500อ่ะแล้วแต่พี่อ่ะกับลิลลี่ตอนนั้นเรายังไม่ซื้อรถตู้ เราเช่ารถตู้ไปน้องคิดดูค่าโรงแรมค่ารถตู้ของปีกับมันเข้าเนื้อเหมือนกัน แต่เราไปเพื่อโปรโมทและพี่ก็ไม่ได้บังคับก้าวด้วย คือเราไปเพื่อโปรโมทและตอนนั้นอ่ะ เราก็ดีกัน แล้วก็ย้ำตรงนี้ว่าถ้ารายการไหนที่ให้ 10,000 บาท ไม่ใช่ 500 แน่นอน1,000,000%นะคะ สาบานไว้ตรงนี้ สาบานให้ชิบหายเลยนี่เป็นลูกหลานคุณหมอโนราถ้าได้ 10,000 บาทไม่ได้ให้ 500 แน่นอนนะคะ โอเคเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ ก็จบไปในประเด็น10,000ให้500นี่ไม่จริง แล้วก็ได้น้อยก็ให้น้อยได้มาก็ให้มาให้ตามความเหมาะสมนะคะ ทุกคนซึ่งเรื่องของยอดวิวเนี่ย 30%ก็คือบอกตรงนี้ว่า คนทำธุรกิจจะรู้ดีว่าให้ไม่ได้ทุกคนอาจจะมองเห็นว่า ทุกวันนี้เราได้300 ล้านวิว เรามีตังค์ด้วยนะแต่ทุกคนไม่เคยเห็นจังหวะที่ว่าเพลงที่เราขาดทุน เป็นสิบสิบเพลงที่เราลงทุนแล้วเราขาดทุนเนี่ยเราไม่เคยมาบอกใครเลยทุกคนไม่เคยรู้หรอกเพลงมันไม่ดัง ทุกคนอย่ามาหวังแค่ว่าเพลงดังแล้วเรารวยจากเพลงนี้เพลงเดียว แล้วก็มีคนบอกว่า 1 ล้านวิวได้ 30,000 บาท อันนี้ไม่จริงนะคะ อันนี้ลองศึกษาดูทางช่อง YouTube ว่าแต่ละช่องเนี่ยรายได้จะไม่เหมือนกัน 1 ล้านวิวไม่ใช่ 30,000 บาทอย่างแน่นอน ทีนี้แล้วก็เป็นเรื่องของน้ำใจ น้ำใจที่ทำไมหนูแบ่งให้น้องไม่ได้ เพราะว่าหนูเนี่ยโทรหาพ่อน้องแล้ว แล้วพ่อน้องก็ไม่รับ ทีนี้โอนตังไปให้น้อง20,000แล้วน้องก็โอนกลับมา แล้วยายหนุ่ยตำปลือ ในเมื่อ20,000ก็โอนกลับ แล้วยายหนุ่ยตำปลือให้หนุ่ยไปยัดเยียดตาง่ายน้องเหรอ ก็น้องไม่สบายใจที่จะรับเงินไว้ แต่หนูก็ยังส่งแชทไปหาตลอด นี่คือ20,000ที่หนูบอกว่าเป็นน้ำใจจากทางพี่แล้วน้องไม่รับนะคะ แล้วน้องก็โอนกลับมา น้องบอกว่าน้องไม่สบายใจที่จะรับนะคะ น้องบอกว่าน้องไม่สบายใจ และน้องก็ไปหาเลขบัญชีเอาเองแล้วโอนกลับมาเอง ทีนี้มันทำให้หนูรู้สึกว่า ทำไมน้องไม่รับ แล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์กับพ่อเอง คือเราไม่รู้ว่าน้องกับพ่อเนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้นทำไมน้องต้องใช้คำว่าไปเคลียร์กับพ่อเอง แล้วทีนี้ทำไมถึงไม่คุยกันทำไมไม่รับโทรศัพท์หนูทำไมไม่โทรมาเบอร์ติดต่องานหนูทำไมไม่ให้การติดต่อมาแล้ววันนี้ที่มาบอกว่าสัญญาใจที่เกิดขึ้นน่ะ คือมันไม่มีอยู่จริง นะคะ ก็จบไปในประเด็นของเก้าเนาะหนูว่าเคลียร์ครบทุกประเด็นแล้วนะคะ หนูไม่เคยโกงค่าตัวใครนะคะ แล้วก็ทีนี้ประเด็นของนักดนตรี ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้